สวัสดีค่ะ Nonny Natthawirojn Inthanin นะคะ ปัจจุบัน เป็นเจ้าหน้าที่ของสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยค่ะ อยู่ภายใต้การดูแลของคลินิกเทคนิคการแพทย์ฟ้าสีรุ้งรามคำแหงนะคะ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ InReach ค่ะ ซึ่งก็คือเจ้าหน้าที่ชุมชนสัมพันธ์ ซึ่งมีหน้าที่ในการหาอาสาสมัครเข้ามาตรวจเลือดค่ะ ดิฉัน มีความประสงค์ที่จะเรียนท่านผู้บริหารขอ อนุญาตค่ะใช้สิทธิ์ลาพักร้อนนะคะ เพื่อให้ไม่ส่งผลกระทบ กับ เรื่องราวของเงินเดือนนะคะ แล้วก็ดิฉันต้องการลาพักร้อนไปเพื่อที่จะทำงานด้านการระดมทุน ดิฉัน ได้ไป training ในเรื่องราวของการเป็น เทรนเนอร์ค่ะ professional trainer ดิฉัน training มานะคะ อันนี้ของคุณธวัฒน์พุ่มวงศ์นะคะ คนที่ดูแลเรื่องราวของร้านกาแฟชุมชน โดยมูลนิธิเอดส์แห่งประเทศไทย ร่วมกับสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทย แต่งงานกันค่ะ จึงคลอดร้าน กาแฟชุมชน ขึ้นมานะคะ Coffee for Life ซึ่งโครงการรุ้งปันรักก็มีร้านกาแฟชุมชนเป็นหนึ่งในการระดมทุนเป็นหนึ่งในรายได้ที่จะสร้างขึ้นมาให้กับสมาคมได้นะคะ ดิฉันเรียนปริญญาตรี 2 ใบนะคะ ก็คือใบแรกเนี่ยเป็น บริหารธุรกิจเอกการตลาดค่ะ แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นที่ มอรามนะคะ เป็นสื่อสารมวลชนค่ะ ดิฉัน ไปเป็นสจ๊วต พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของบริษัทการบินไทยตั้งแต่ตอนอายุ 21 นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่ได้ใช้ ความรู้ในเรื่องของสื่อสารมวลชน แล้วก็การตลาดเลยนะคะ เพราะว่าดิฉันไปทำ เป็นพนักงานต้อนรับใช้แต่ภาษาอังกฤษอยู่ตั้งนานนะคะ แล้วก็การ พัฒนาทักษะการให้บริการค่ะ จนถึงขั้น first class แล้วนะคะ แล้วดิฉันก็ออกมาด้วยความที่ครอบครัว มีปัญหาค่ะ <laughs> ครอบครัวตอนนั้นไม่เข้าใจในเรื่องราวของ LGBT นะคะ ดิฉันเกิดการน้อยใจ ครอบครัวน้อยใจงอนกันไปงอนกันมาก็เลยแบบว่า เป็นเรื่องค่ะ ปัญหาในครอบครัวขอไม่เล่าเยอะนะคะ แต่ว่าดิฉันเกือบฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวตายแล้วฉันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยคนที่ฆ่าตัวตายเนี่ยเขามี สภาวะที่แบบว่าพร้อมที่จะแบบ มันกดดันนะคะ แล้วดิฉันก็เลยอยากจะช่วยคนค่ะ ตอนนี้ดิฉัน training working by doing นะคะ learning by doing เพราะว่าดิฉันเพิ่งได้รับใบประกาศจาก Engage มานะคะว่าจบแล้วนะคะผ่านการทดสอบรับรองสมรรถนะแล้วดิฉันจึงอยากจะใช้ ความได้รับการรับรองตรงนั้นนะคะช่วยคนให้ได้มากขึ้นค่ะ ดิฉัน ช่วยคนทีละคนในห้องให้คำปรึกษาเลยฉันรู้สึกว่า มันมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์อะไรมันโผล่มาอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ดิฉันอยากทำสื่อจนถึงทุกวันนี้นะคะ ดิฉันพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆค่ะ ช่วงที่ปิดคลินิกยาวๆนะคะ ดิฉันก็ไป take course นะคะ ด้วยเงินของดิฉันเองนะคะ รวมมูลค่าแล้วเกือบแสนค่ะ เพราะว่าดิฉันตั้งใจว่าดิฉันจะ ดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ดิฉันเกษียณแล้วค่ะ ดิฉันจึงอยากเป็นลูกชายที่ได้ทำงาน เพื่อสังคมแล้วก็ได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วย ดิฉันจึงตั้งใจที่จะประกอบกิจการเพื่อสังคมค่ะ สมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยคือโรงเรียนที่ดิฉันเรียนขึ้นมานะคะ แล้วก็ดิฉันภาคภูมิใจและดิฉันก็อยากจะ แสดงความกตัญญูกตเวทีด้วยการใช้ความสามารถของดิฉันนี่แหละค่ะ ช่วยระดมทุนนะคะ ฉันไม่อยากให้เพื่อนคนไหนในคลินิกต้องลาออกหรือว่าโดน ไม่ได้อยู่ต่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้งบประมาณหรือว่าแหล่งทุนก็เริ่มที่จะ ถอยลงไปนะคะ เพราะว่าเราก็เริ่มที่จะดูแลประเทศไทยของเราเองได้ด้วย สมรรถนะที่ training มา เพราะฉะนั้นดิฉันจึงวางแผนในเรื่องราวของการหารายได้ทดแทนจาก เงินของชุมชนเองค่ะ เดี๋ยวเรามาฟัง กลยุทธ์การตลาดของดิฉันในคลิปต่อๆไปนะคะ ดิฉันได้แบ่ง concept เอาไว้เป็น 6 หมายเลขค่ะ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 นี้จะใช้ได้กับทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตึกรุ้งปันรักเลยนะคะ ร้านกาแฟชุมชนของรุ้งปันรัก แล้วก็มูลนิธิเอดส์แห่งประเทศไทยเนี่ยเขาต้องการสร้างร้านกาแฟที่สามารถบูรณาการเอาความรู้เรื่องราวของการ ให้ความรู้ HIV กับชุมชนค่ะ เพื่อลดการตีตราและก็เลือกปฏิบัตินะคะ ถ้าเอามารวมกับสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยก็ต้องใส่ความเป็นให้ความรู้เรื่อง LGBT เข้าไปด้วย ดังนั้นกิจกรรมที่ฉัน create ออกเอาไว้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในร้านกาแฟชุมชนแห่งนี้แหละค่ะ โดยที่ จัด Event Organizer ตาม content ที่สอดคล้องและก็ช่วย support ให้เกิดความรักความเข้าใจกับสังคมและที่สำคัญต้องเข้าใจตัวเราเองด้วยนะคะ ที่ดิฉันใส่ยูนิคอร์นตรงนี้นะคะ ไม่ใช่แรดนะคะ แต่คือยูนิคอร์นค่ะ เพราะว่าทฤษฎีความหลากหลายทางเพศที่เขาสอนกันโดยสากลทั่วโลก ซึ่งเขาสอนกันทั่วโลกคือ gender unicorn นะคะ ก็คือที่สมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยเป็นวิทยากรอยู่นั่นแหละค่ะ ดิฉันตั้งใจเรียนมากค่ะ จนดิฉัน อยากจะสอนเป็นภาษาอังกฤษจะแย่อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าดิฉัน ตั้งใจที่จะเรียนตรงนั้นเพื่อที่จะเป็นครูในต่อไปนะคะ ดิฉันอยากจะสอนทุกคนเลยค่ะ ให้ได้มีความรู้ว่าเรื่องราวของ LGBT นั้นเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราจะต้องปรับโครงสร้างทางความเชื่อของสังคมนะคะ มีคนประท้วง มีคนใช้หลักวิทยาศาสตร์ แต่ว่าดิฉันจะนำเสนอเรื่องราวของการปรับโครงสร้างทางความคิดค่ะ โดยที่ข้อหนึ่งนี้จะหมายถึงวัดค่ะ วัดคือความเชื่อที่พระพุทธเจ้าได้สั่งสอนและก็ สืบทอดต่อๆกันมาจนถึงปัจจุบันนะคะ การที่คนเราคิดว่า LGBT คือความผิดบาป บางคนเชื่อตามนั้นค่ะ แต่มันเป็นความเชื่อที่สืบทอดต่อๆกันมา ดิฉันเลยจะย้อนรอยค่ะ บอกว่าเรื่องราวเหล่านี้บางทีมันนำเสนอด้านเดียว ดิฉันขอนำเสนอในมุมมองของฉันด้วยนะคะว่าสมมุติว่าชาติที่แล้วเราเป็นผู้หญิงกับผู้ชายและชาตินี้เกิดมา เป็นผู้ชายเหมือนกันเลย เป็นผู้หญิงเหมือนกันเลย แล้วรักกันได้ไหมล่ะ ก็รักกันได้ ก็มีเพศสัมพันธ์กันได้ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องราวของความผิดบาป แต่เป็นเรื่องราวของการที่เราจะต้องบำเพ็ญเพียร สั่งสมบุญบารมีในร่าง ในความชอบ ในความคิด ในสังคมที่เราเกิดมา และก็ต้องเข้าใจ และก็ต้องเอาชนะความตีตราและเลือกปฏิบัติของสังคมให้ได้ ดิฉันกำลังดำเนินการขั้นนั้นอยู่นะคะ ซึ่งก็คือ ความเชื่อค่ะ ความเชื่อตรงนี้ดิฉันได้แบ่งเอาเป็นข้อหนึ่งคือความเป็นหญิง เป็นวัด เป็นพระพุทธศาสนา เป็นด้านของแสงสว่างค่ะ กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นก็คือเรื่องราวของสาวประเภท2 อย่างเช่นที่ดิฉันได้ใส่สายสะพายนี้นะคะ ก็คือหนึ่งในกิจกรรมที่ดิฉันได้กำลังทำอยู่ในช่วงของการเป็นสาวประเภท2ค่ะ แล้วก็เรื่องราวของความเชื่อ ดิฉันกำลังระดมอาสาสมัคร แล้วก็ทำ Content เรื่องราวของสาวประเภท2นะคะ จะเกิดอีเวนต์ของสาวประเภท2 community ของสาวประเภท2 เกิดขึ้นที่นี่ค่ะ ในลุงปันรัก ร้านกาแฟชุมชน หรือว่า Coffee for Life ตรงนี้เช่น มีการเอากระเทยมาโฟกซองนะคะ มีการเอาสาวประเภท2 มาสอนทำยำกันเป็นการสร้างคนสร้างงาน สร้างอาชีพ ต่อยอดร้านกาแฟชุมชนที่มูลนิธิเอดส์แห่งประเทศไทย เขาได้ มีข้อกำหนดเอาไว้ในคู่มือของการทำร้านกาแฟชุมชนนั่นเองนะคะ ดิฉันเอามาทำในรูปแบบของดิฉันเพิ่มขึ้นมาค่ะ โดยที่จะต้องมีกล้องถ่ายทอดสดหรือถ่ายเป็นวิดีโอ เพื่อที่จะให้เกิดการเป็นสื่อออนไลน์ แล้วเกิดการให้ความรู้แบบสร้างสรรค์อย่างยั่งยืนอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตค่ะ ทุกคนมีโทรศัพท์มือถือมีสมาร์ทโฟน สามารถที่จะกด เรียนรู้ใน Content ที่เราสอดแทรกเข้าไปด้วยความเป็นวาไรตี้เบาสมองนะคะ พักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวมาชม กันในข้อ 2 ค่ะ มาถึงข้อที่2นะคะ ข้อที่2นี้จะหมายถึงเรื่องราวของ สาย dark ค่ะ ดิฉันเอาสาย dark เข้าไปพัวพันกับความเป็นผู้ชายที่จะต้องมีความมาดแมน มีความเกเร มีความเป็นอันธพาล มีความเป็น bad boy ค่ะ โดยที่ Content ที่จะเกิดขึ้นมาก็จะคือเรื่องราวของยาเสพติดนะคะ To be number one เราจะให้ความรู้เรื่องราวของ chemsex นะคะ ให้ความรู้เรื่องราวของอาสาสมัครที่ผ่านการเข้าคุกมานะคะ หรือเรื่องราวภายในทัณฑสถานนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง แล้วก็ Covid 19 ส่งผลให้คนเข้าไปสู่ด้าน dark side ได้อย่างไร เกิดการต้องจำใจขายบริการทางเพศไหม หรือว่า มีความง่ายที่จะ รับข้อเสนอเวลาถูกเสนอให้ ต้องสนองความต้องการทางเพศสำหรับใครบางคนไหม วิธีการรับมือในการตกเป็นเหยื่อกาม วิธีการ รับมือกับสภาวะ ที่ต้องโดนมอมยา วิธีการของการที่จะทำอย่างไรเมื่อเราโดนข่มขืนแล้วเราเป็นผู้ชาย แล้วเราแจ้งตำรวจและได้รับการหัวเราะเยาะนะคะ เป็นต้นค่ะ อันที่3ค่ะ เป็นเรื่องราวของความรักนะคะ 1 กับ 2 หญิงชายดำสว่างนะคะ 3 กับ 4 เป็นเรื่องราวของความรัก รักกันก่อนแล้วค่อยไปมีเซ็กนะคะ ทุกวันนี้เราทำข้อ 4 เรื่องราวของเซ็กอย่าง ก้าวกระโดดมากค่ะ เราได้รับการยอมรับในระดับโลกนะคะว่าเป็นศูนย์วิจัยเป็นที่ที่เจริญมากในเรื่องราวของการป้องกันและการรักษาด้าน HIV แต่เราอาจจะลืมเรื่องอันนี้ไปค่ะ ว่ารักกันก่อนนะคะ รักกันก่อนแล้วค่อยไปมีเซ็กนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามีความรู้เรื่องของเซ็กที่ปลอดภัยแล้วที่ปลอดภัยแล้วค่ะ ดิฉันจึงอยากจะเน้นเรื่องราวของความรักขึ้นมานะคะ ว่าการที่เราจะรักใครสักคนเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาค่ะ แล้วก็การที่ทำให้สังคมมีแต่ความรักรักไปหมดเลยนะคะ รักธรรมชาติ รักต้นไม้ รักคุณพ่อ รักคุณแม่ รักหมา รักแมว รักสัตว์ รักแม่น้ำลำคลอง รักคลองแสนแสบ รัก ตัวเองที่สำคัญที่สุดคือการรักตัวเองค่ะ ดิฉันอยากจะนำเสนอเรื่องราวของความรักในทุกๆมิตินะคะ รักอย่างไรให้สร้างสรรค์ รักอย่างไรกระตุ้นเศรษฐกิจก็คือเรื่องราวของการ ดูแลตัวเองให้ดี ส่งเสริมอุตสาหกรรมการจัดงานแต่งงานค่ะ แล้วก็ สอดคล้องกับเรื่องราวของสิทธิพรบคู่ชีวิตที่แม่เดนนี่กำลังทำอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าเราสามารถที่จะส่งเสริมในระดับชาติได้เนี่ยค่ะ อุตสาหกรรมบริการมัน อุตสาหกรรมการจัดงานแต่งงานมันคือสองครอบครัวค่ะมาวิวากัน พอมาวิวากันแล้วเป็นยังไงคะ ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน เรื่องของกฎหมายเดี๋ยวเอาไว้ก่อน เราขอทำบุญร่วมชาติเพื่อให้จิตใจเราดีงาม สองครอบครัวได้รู้จักกันได้เกี่ยวดองกัน แล้วก็วางแผนรอวันที่กฎหมายมันผ่าน ดีไหมคะ จาก ถ้าส่งเสริมอุตสาหกรรมการจัดงานแต่งงานแล้ว โดยเอาการท่องเที่ยวโผล่เข้ามาปุ๊บ ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกค่ะ โอกาสในการสร้างเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจจะเกิดอะไรขึ้นคะ เกิดขึ้นได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าเราจะจ้างสร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพ จ้างคนที่ยังไม่มีโอกาสได้ทำงานสุจริต อย่างเช่นคนที่ออกมาจากคุกนะคะ หรือว่าใครก็ตามที่กำลังอยู่ใน สภาวะที่ต้องพึ่งพายาเสพติด ดิฉันก็จะให้โอกาสกับเขาได้ใช้เวลาว่างที่เป็นประโยชน์ และก็สร้างรายได้ให้กับเขาค่ะ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเขาก็จะกลับไปสู่วงจรเดิมนะคะ อย่าลืมว่า HIV ต้องดูแลกันในทุกๆมิติ ถ้าเราไปโฟกัสแต่เรื่องของสุขภาพโดยที่ไม่สนใจเรื่องของเศรษฐกิจ สังคมของมนุษยชาติเลยเนี่ย มันก็กลับไปวนเวียนกับ HIV ได้อยู่ดีนะคะ ข้อ 2 ตรงนี้จึงมีความหมายของเรื่องราวความรัก ให้สมกับความเป็นรุ้งปันรักของเรานะคะ เราจะสร้างสรรค์สังคมให้เต็มไปด้วยความรักค่ะ รักอย่างถูกต้อง รักอย่างไรให้สร้างสรรค์ รักให้เป็นค่ะ พบกันพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยว พบกับข้อ 5 กับข้อ 6 นะคะ มาถึงกันที่ข้อ 5 กับข้อ 6 แล้วค่ะ ก็คือเมื่อเรามีความรักแล้วก็เรามีเซ็กแล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยเขาก็จะต้องมีลูกนะคะ แต่ความเป็น LGBT บางคนก็มีลูกติดเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ความลื่นไหลทางเพศมีเซ็กกันได้ ทุกเพศเลยค่ะ หรือแม้กระทั่งมีเซ็กได้แม้กระทั่งคนสัตว์สิ่งของจริงไหมฮะ เรามี sex toy นะฮะ เรา มีตัวช่วยหลายอย่างนะคะ ซึ่งก็ไม่แปลก ถ้าใครชอบอะไรแล้วก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ก็ทำไปเถอะค่ะ แต่อย่าขืนใจสุนัข อย่าขืนใจสัตว์นะคะ อย่าทรมานสัตว์ด้วยการข่มขืนนะคะ นั่นก็ไม่ดีนั่นคือบาปกรรมค่ะ มาเล่นมุกอีกแล้วดิฉันขอกระชับข้อความนะคะ ข้อ 5 ค่ะ คือการที่เราไม่มีลูกเราจึงมีโอกาสที่จะ กลับไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ของเราได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ ข้อดีของการมีลูกเป็น LGBT คือคุณได้มีโอกาส ที่จะ มีโอกาสได้รับการดูแลจากลูกของคุณค่ะ คุณลองเปลี่ยนความบูลลี่ หรือว่าความน้อยเนื้อต่ำใจทำไมลูกฉันต้องเป็น ดี เพราะว่าลูกฉันเป็นแบบนี้แหละ ลูกฉันจึงไม่ต้องมีลูกมีเมียต้องไปดูแลลูกจึงมีโอกาสที่จะดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะ พอได้ถึงคุณพ่อคุณแม่แล้วกับตัวดิฉันก็คือเรื่องราวของการดูแลผู้สูงวัยค่ะ คุณพ่อคุณแม่เป็นผู้สูงวัยแล้วนะคะ แล้วก็ท่านทั้งคู่เกษียณอายุแล้วค่ะ การท่องเที่ยวของไทยถ้าต้องการเยียวยาเมื่อไม่มีเงินจากต่างชาติเข้ามาจึงต้องหากลุ่มเป้าหมายทดแทน กลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นวัยเกษียณจึงเป็นวัยที่ดิฉันตั้งเป้าหมายค่ะ พวกท่านต้องการที่จะเที่ยวแบบ สร้างสรรค์ด้วยการตามรอยในหลวงร.9 เที่ยวอย่างไรให้พอเพียงนะคะ เที่ยวเชิงการเกษตรค่ะ หรือแม้กระทั่งเที่ยวแสวงบุญนะคะ ตามรอยพญานาค เที่ยวทำบุญนะคะ เที่ยววิปัสสนานะคะ เที่ยวกันอย่างไรเที่ยวกันได้ทั้งครอบครัว สร้างเสริมความรักความเข้าใจในครอบครัวค่ะ นี่คือสิ่งที่ดิฉันกำลังทำนะคะ อันต่อมาค่ะ เมื่อลูกของเราไม่ใช่คนค่ะ ลูกของเราจะเป็นอะไร ลูกของเราเป็นสัตว์ค่ะ เป็นสุนัขนะคะ เป็นแมวค่ะ แล้วก็เป็นการท่องเที่ยวที่น่าสนใจ เพราะว่า เป็นกลุ่มท่องเที่ยวกระเป๋าหนักอีกแล้วค่ะ เมื่อเราไม่มีลูกเราจึงไม่ต้องใช้ เงินไปกับการจ่ายค่าเทอมนะคะ เราจึงมีเงินสำหรับพาหมาไปหาหมอนะคะ พาหมาไปเข้า wedding นะคะ พาหมาไปเดินแฟชั่นโชว์ด้วยชุดหมาแมวเต็มไปหมดเลยนะคะ ดิฉันได้ดีไซน์การท่องเที่ยวแบบพาหมาไปเที่ยวได้ พาแมวไปเที่ยวได้ หรือแม้กระทั่งกิ้งก่า อีกัวน่านะคะ เขาจะทำกันอย่างไรเมื่อคนลูกรักของเราเป็นแบบนั้น นั่นคือการที่ชีวิตคนกับสัตว์เกิดมามีความสัมพันธ์กันค่ะ แล้วก็ นี่คือการผูกพันกันทางกรรมถูกไหมฮะ หมาสบายกว่าเราอีกค่ะ เพราะเราต้องเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวมันหาอะไรให้มันกินมันก็แค่น่ารักน่ารัก แล้วก็แสดงความดีใจให้เรารู้สึกชื่นใจ เพราะว่าหมาเขามีความจริงใจในการแสดงออกทางอารมณ์ ถูกไหมคะ ในประเทศไทยมีโรงแรมที่หมาพักได้ค่ะ มีห้างสรรพสินค้าที่ยินดีต้อนรับให้สุนัขเข้าไปนะคะ และหมากินที่ไหน หมาเที่ยวที่ไหน หมานอนที่ไหน ก็คือการท่องเที่ยวที่ดิฉันเห็นว่ามันคือโอกาสค่ะ ช่วงหยุดหลายวันที่ผ่านมานะคะ ก็คือช่วงเดือนตุลาคมดิฉันทั้งไป take course ทั้งไปสัมมนา ทั้งไปพัฒนาตัวเอง จนได้มีแนวทางในการ ทำงานค่ะ ดิฉันจะต้องดีไซน์แผนธุรกิจให้ทันภายในวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้นะคะ แล้วดิฉันก็จะได้ส่งประกวดในรายการ Win Win War ค่ะ เพื่อชิงทุนนะฮะ2 ล้านบาทนะคะ ดิฉันประกอบร่างกิจการเพื่อสังคมที่ได้นำเอาความรู้ด้าน HIV ของสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทย ผสมผสานกับเครือข่ายนักท่องเที่ยว เครือข่ายภาคีการท่องเที่ยวไทย เป็นชิ้นเป็นอันมาแล้วค่ะ ดิฉันกำลังจะได้รับทุน แล้วก็ได้รับมอบหมายหน้าที่มาบ้างแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าคณะกรรมการดำเนินงานของดิฉันยังไม่เป็นที่ ประจักษ์ค่ะ ดิฉันจะรีบทำให้เสร็จภายในเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวมาชมคลิปต่อไปเป็นคลิปสรุปสุดท้ายแล้วค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ค่ะ ก็ ที่ที่ฉันไปฝึกการเป็นวิทยากรหรือว่าการจัดสัมมนานะคะเขาเล็งเห็นศักยภาพในตัวของดิฉันค่ะแล้วก็เป็นสิ่งที่ฉันตั้งใจมากว่าดิฉันเมื่อดิฉันได้ใบ cert แล้วเนี่ยดิฉันจะมาใช้ความสามารถของดิฉันนะไม่ว่าจะเป็นการแสดงการพูดการแสดงออกบนเวทีนี่คือสิ่งที่คุณยังไม่เคยเห็นนะครับว่าดิฉันมีความสามารถด้านนั้นนะฮะแล้วดิฉันก็กำลังทำตามความฝันค่ะ มันเป็นสิ่งที่ฉันทำได้ดีนะคะแต่ว่าคงต้องรอการ support แล้วก็การได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยด้วยค่ะดิฉันกำลังทำสิ่งดีๆให้กับสมาคมนะคะโดยที่สมาคมไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะเพียงแต่ support เท่าที่ทำได้ดิฉันเห็นบุคลากรของสมาคมแล้วค่ะว่าทุกคนเป็นบุคลากรที่มีความเก่งกาจมีความสามารถดิฉันจะใช้ความเป็น marketing ของดิฉัน ผลักดันทุกคนที่อยู่ในองค์กรได้มีรายได้เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ทำให้รายได้จากในประเทศได้เกิดการ หมุนเวียนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ทางสถาบัน จัดสัมมนาที่ดิฉันไป training มาชื่อว่า Wintory ค่ะซึ่งอยู่ที่บางนานะคะเขาจะหมายมั่นปั้นมือว่าเขาจะปั้นดิฉันให้ go inter เลยค่ะ ก็คือจะผลักดันนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดสัมมนาเชิงท่องเที่ยวการจัดสัมมนาเชิงคอนเสิร์ตการจัดสัมมนาแบบสร้างสรรค์ใดๆก็ตามแต่ดิฉันได้มีภาคีเครือข่ายการท่องเที่ยวผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมรถเอาไว้แล้วนะฮะซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่ง Wedding Organizer ดิฉันก็เตรียมมาแล้วค่ะ จะก่อให้เกิดบูรณาการและเกิดการเปลี่ยนแปลงในตึกรุ้งปันรักได้หมดเลยชั้นที่1นะคะจะเริ่มจากการเป็น เหมือนคล้ายๆกับสตูดิโอเป็นการเชิญ guest เข้ามาแล้วก็คุยกันแบบวาไรตี้มีกล้องถ่ายทอดออกไปเป็นรายการไลฟ์สดทางออนไลน์ ทางออนไลน์แล้วก็มีกิจกรรมทางออนไลน์แล้วก็มีกิจกรรมนะคะเป็นการ ขายกาแฟอย่างน้อยก็ขายกาแฟได้จากคนที่มา หมุนเวียนกันมาในกิจกรรมที่ดิฉันทำที่ตึกรุ้งปันรักเนี่ยแหละค่ะดิฉันถ้าอยู่ที่คลินิกดิฉันจะไม่สามารถที่จะ ต้อนรับ แหล่งทุนต้อนรับสปอนเซอร์นะคะหรือว่าต้อนรับ guest ที่ดิฉันเชิญมาได้นะคะซึ่งดิฉันก็เชิญมาเยอะแล้วนะคะตอนนี้มันติดเงื่อนไขความไม่สะดวกเพราะว่าดิฉันต้องทำภาระหน้าที่อยู่ตรงนั้นค่ะดิฉันสัญญาว่าดิฉันจะ ทำเป้าของมี SNS เข้ามาตรวจให้ครบนะคะแล้วก็จะทำ content ให้สอดคล้องกับเป้าหมายของแหล่งทุนซึ่งก็คือ Index Testing Chemsex นะคะ TG Health แน่นอนนะคะแล้วก็ที่สำคัญดิฉันกำลังทำ content เพื่อลดการตีตราแล้วก็เลือกปฏิบัติออกไปเป็นรายการทางวาไรตี้ค่ะแล้วก็มันก็จะอยู่อย่างยั่งยืน บนโลกออนไลน์นะครับไม่มีการได้ถูกลบถ้า เพจหรือว่า YouTube ของดิฉันไม่โดนปิดเป็นการสร้างเสริมภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กรค่ะแล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหาสังคมนะคะแก้ไขปัญหาการฆ่าตัวตายสร้างความเข้าใจให้กับสังคม โดยเฉพาะคนที่ไม่ใช่ LGBT ค่ะ อันนี้ดิฉัน หมายมั่นปั้นมือมากว่าดิฉันจะให้ความรู้ในรูปแบบ International เลยนะคะ รายการของดิฉันจะมีภาษามือนะฮะ รายการของดิฉันจะเชิญเหล่าลาวเขมรกัมพูชา migrant ทำเป็นภาษาประเทศเพื่อนบ้านนะคะ เพราะดิฉันวันที่ 28 เนี่ยดิฉันได้ เข้าประชุมแล้วก็ผลักดันนโยบายค่ะ เรื่องราวที่ดิฉันพูดมาน่ะกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ โดยที่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ ดิฉันจะต้องมีอีเวนท์ที่ทำกาญจนบุรีนะคะ ดิฉันจะต้องขอลาไปทำอีเวนต์ในกาญจนบุรี เดี๋ยวจะขอนัดหมายวันอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ระยองชลบุรี จันทบุรี ตราด 4 ประเทศเอ้ย4 จังหวัดในประเทศไทย 4 จังหวัดในกัมพูชา แล้วก็อีก 2 จังหวัดในเวียดนามก็จะเกิดขึ้นค่ะ เป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรม การท่องเที่ยว การโลจิสติก การคมนาคมนะฮะ หรือว่าการจัดสัมมนา เห็นไหมคะ ทุกอย่างบูรณาการเข้ามาพร้อมแล้วนะฮะ จะเกิดการ ระดมทุนและสร้างเม็ดเงิน เมื่อได้เงินแล้วดิฉันจะเอามาลงและบริจาคให้กับลุงปันลักษ์ค่ะ ถ้าไม่ได้ลุงปันลักษ์ถ้าไม่ได้สมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยก็อาจไม่เป็นที่สนใจได้มากถึงเพียงนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพี่ฟ้าว่าหนูจะขอใช้สิทธิ์ลาพักร้อนดังต่อไปนี้ค่ะ ค่ะ ก็ ที่ที่ฉันไปฝึกการเป็นวิทยากรหรือว่าการจัดสัมมนานะคะเขาเล็งเห็นศักยภาพในตัวของดิฉันค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ฉันตั้งใจมากว่าดิฉันเมื่อดิฉันได้ใบ cert แล้วเนี่ยดิฉันจะมาใช้ความสามารถของดิฉันนะไม่ว่าจะเป็นการแสดงการพูด การแสดงออกบนเวทีนี่คือสิ่งที่คุณยังไม่เคยเห็นนะครับว่าดิฉันมีความสามารถด้านนั้นนะฮะแล้วดิฉันก็กำลังทำตามความฝันค่ะ มันเป็นสิ่งที่ฉันทำได้ดีนะคะ แต่ว่าคงต้องรอการ support แล้วก็การได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ ดิฉันกำลังทำสิ่งดีๆให้กับสมาคมนะคะ โดยที่สมาคมไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ เพียงแต่ support เท่าที่ทำได้ ดิฉันเห็นบุคลากรของสมาคมแล้วค่ะว่าทุกคนเป็นบุคลากรที่มีความเก่งกาจมีความสามารถ ดิฉันจะใช้ความเป็น marketing ของดิฉัน ผลักดันทุกคนที่อยู่ในองค์กรได้มีรายได้เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ทำให้รายได้จากในประเทศได้เกิดการ หมุนเวียนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ทางสถาบัน จัดสัมมนาที่ดิฉันไป training มาชื่อว่าวินทอรี่ค่ะ ซึ่งอยู่ที่บางนานะคะ เขาจะหมายมั่นปั้นมือว่าเขาจะปั้นดิฉันให้ go inter เลยค่ะ ก็คือจะผลักดันนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดสัมมนาเชิงท่องเที่ยว การจัดสัมมนาเชิงคอนเสิร์ต การจัดสัมมนาแบบสร้างสรรค์ใด ๆ ก็ตามแต่ ดิฉันได้มีภาคีเครือข่ายการท่องเที่ยว ผู้ประกอบการธุรกิจ โรงแรม รถ เอาไว้แล้วนะฮะ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่ง Wedding Organizer ดิฉันก็เตรียมมาแล้วค่ะ จะก่อให้เกิดบูรณาการและเกิดการเปลี่ยนแปลงในตึกรุ้งปันรักได้หมดเลย ชั้นที่1นะคะจะเริ่มจากการเป็น เหมือนคล้ายๆกับสตูดิโอเป็นการเชิญ guest เข้ามาแล้วก็คุยกันแบบวาไรตี้มีกล้องถ่ายทอดออกไปเป็นรายการไลฟ์สดทางออนไลน์ ทางออนไลน์แล้วก็มีกิจกรรมทางออนไลน์แล้วก็มีกิจกรรมนะคะเป็นการ ขายกาแฟอย่างน้อยก็ขายกาแฟได้จากคนที่มา หมุนเวียนกันมาในกิจกรรมที่ดิฉันทำที่ตึกรุ้งปันรักเนี่ยแหละค่ะดิฉันถ้าอยู่ที่คลินิกดิฉันจะไม่สามารถที่จะ ต้อนรับ แหล่งทุนต้อนรับสปอนเซอร์นะคะหรือว่าต้อนรับ guest ที่ดิฉันเชิญมาได้นะคะซึ่งดิฉันก็เชิญมาเยอะแล้วนะคะตอนนี้มันติดเงื่อนไขความไม่สะดวกเพราะว่าดิฉันต้องทำภาระหน้าที่อยู่ตรงนั้นค่ะดิฉันสัญญาว่าดิฉันจะ ทำเป้าของมี SNS เข้ามาตรวจให้ครบนะคะแล้วก็จะทำ Content ให้สอดคล้องกับเป้าหมายของแหล่งทุนซึ่งก็คือ Index Testing Chemsex นะคะ TG Health แน่นอนนะคะแล้วก็ที่สำคัญดิฉันกำลังทำ Content เพื่อลดการตีตราแล้วก็เลือกปฏิบัติออกไปเป็นรายการทางวาไรตี้ค่ะแล้วก็มันก็จะอยู่อย่างยั่งยืน บนโลกออนไลน์นะครับไม่มีการได้ถูกลบถ้า เพจหรือว่า YouTube ของดิฉันไม่โดนปิดเป็นการสร้างเสริมภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กรค่ะแล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหาสังคมนะคะแก้ไขปัญหาการฆ่าตัวตายสร้างความเข้าใจให้กับสังคม โดยเฉพาะคนที่ไม่ใช่ LGBT ค่ะอันนี้ดิฉัน หมายมั่นปั้นมือมากว่าดิฉันจะให้ความรู้ในรูปแบบ International เลยนะคะรายการของดิฉันจะมีภาษามือนะฮะ รายการของดิฉันจะเชิญเหล่าลาวเขมรกัมพูชา migrant ทำเป็นภาษาประเทศเพื่อนบ้านนะคะเพราะดิฉันวันที่ 28 เนี่ยดิฉันได้ เข้าประชุมแล้วก็ผลักดันนโยบายค่ะเรื่องราวที่ดิฉันพูดมาน่ะกำลังจะเกิดขึ้นนะคะโดยที่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือดิฉันจะต้องมีอีเวนท์ที่ทำกาญจนบุรีนะคะดิฉันจะต้องขอลาไปทำอีเวนต์ในกาญจนบุรี เดี๋ยวจะขอนัดหมายวันอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ระยองชลบุรีจันทบุรีตราด4ประเทศ4จังหวัดในประเทศไทย4จังหวัดในกัมพูชาแล้วก็อีก2จังหวัดในเวียดนามก็จะเกิดขึ้นค่ะเป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวการโลจิสติกการคมนาคมนะฮะหรือว่าการจัดสัมมนาเห็นไหมคะทุกอย่างบูรณาการเข้ามาพร้อมแล้วนะฮะ จะเกิดการ ระดมทุนและสร้างเม็ดเงินเมื่อได้เงินแล้วดิฉันจะเอามาลงและบริจาคให้กับลุงปันลักษ์ค่ะ ถ้าไม่ได้ลุงปันลักษ์ถ้าไม่ได้สมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยก็อาจไม่เป็นที่สนใจได้มากถึงเพียงนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพี่ฟ้าว่าหนูจะขอใช้สิทธิ์ลาพักร้อนดังต่อไปนี้ค่ะ